สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาน้องๆมาเปิดคัมภีร์การเปิดโหม่งกันนั่นเองครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Dubblep shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโอเคครับก็ต้องบอกว่าการเปิดโหม่งนะครับก็จะบอกว่าเป็นเรื่องยาก ก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นเรื่องง่ายก็ไม่ใช่นะก็ต้องบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับที่จะทำให้การเปิดโหม่งนั้นสมบูรณ์แบบนั่นเองครับองค์ประกอบในที่นี้ก็คือในเรื่องของการเปิดโหม่งนะครับก็คือคน cross บอลนะครับอันที่2ก็คือคนโหม่งนะครับซึ่งองค์ประกอบ2อันนี้ครับมีความสำคัญมากๆเลยนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถโหม่งได้นะครับหรือแม้กระทั่งไม่สามารถที่จะ cross บอลสวยๆมาให้ผู้โหม่งโหม่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนั่นเองครับอันดับแรกนะครับการเปิดบอลนะครับไม่จำเป็นจะต้องปีกอย่างเดียวนะ RB ก็ได้นะครับหรือว่า CM หรือว่าใครก็แล้วแต่ครับจำเป็นจะต้องมี stat นี้นั่นเองครับตัวอย่างเช่นโมซาร่านะครับเนี่ยเท้าที่ถนัดควรจะเป็นเท้าขวาด้าน5นะครับนะถ้าเป็น RW นะครับเนี่ยเท้าขวาน่าจะ5นะครับเพื่อที่จะเปิดบอลแม่นยำนะครับนะ เนี่ยครับ stat นี้นะครับเป็น stat ที่สำคัญมากๆครับในการเปิดบอลนะครับตัวนี้ครับถ้ายิ่งสูงเนี่ยการเปิดบอลจะยิ่งมีประสิทธิภาพนะครับจะมีความโค้งนะก็อยู่ตรงนี้แหละครับความโค้งแต่ว่าคนที่ cross บอลนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ก็จบนะหนึ่งก็คือจะต้องมี speed ด้วยนะครับเนี่ยการกระชากลากเลี้ยงนะครับเนี่ยจำเป็นจะต้องเร็วกว่ากองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อที่จะกระชากนะครับจะได้เปิดบอลได้ถนัดสุดนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับคุณสมบัติที่มีนะครับเนี่ยควรจะต้องมีการเลี้ยงเร็วนะครับเนี่ยจะต้องมี speed dribbler ครับหรือว่าการเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อที่จะกระชากกองหลังนะครับหรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาของเขานั่นเองครับยิ่งพอเราหลุดนะครับการเปิดบอลมันก็จะยิ่งแม่นยำเนาะเรามีเวลาที่จะกด มากขึ้นนั่นเองครับทำให้การเปิดบอลเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับการเปิดบอลนะครับพี่มองว่าการินชาเนี่ยน่าจะเปิดบอลได้ดีสุดนะเนี่ยครับการเปิดบอลอยู่ที่120ครับ curve ก็อยู่ที่116ครับความโค้งมนนะครับในการยิงหรือว่าการเปิดบอลนะครับก็ถือว่ามีความโค้งที่ดีครับอย่างเบคแฮมครับเบคแฮมนะครับเนี่ยเห็นไหมการเปิดบอลอยู่ที่120เหมือนกันนะเส้นโค้งนี้ที่124ครับแต่ว่าเสียแดงเดียวครับคือ skill move 3ดาวนี่แหละนะเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเท้า5ก็ตามนะครับเนี่ย แต่ว่า skill move 3ดาวมันเลี้ยงยากหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ใช้เบคแฮมนั่นเองครับมาดู RM กันบ้างครับโอโคชาเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้ JJ โอโคชานะครับการเปิดบอลก็ยังไม่เท่าไหร่นะถึงแม้ stat จะดีนะครับเนี่ยแต่ว่าสู้กาลินชาหรือว่าเบคแฮมไม่ได้เลยครับเนี่ยการเปิดบอลอยู่ที่96เอง curve อยู่ที่104เองครับเนี่ย ราคาหลอกตามากเลยนะเนี่ย มาดูคูลูเชฟสกี้บ้างครับเนี่ยการเปิดบอลประมาณไหนฮะโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่พวก prime นะครับเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก100ต้นๆเนาะอย่างโมซาร่าก็100ต้นๆเท่านั้นเองครับแต่ถือว่าเปิดบอลดีไหมก็ถือว่าดีนะครับในระดับการ์ดนักเตะแบบ ที่ไม่ใช่ prime ที่ไม่ใช่ไอคอนนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับระดับของนักเตะประมาณนี้แหละนะครับโอเคครับมาถึงกองหน้ากันบ้างครับกองหน้าที่เปิดโหม่งดีที่สุดนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะใช้โรนัลโดครับโรนัลโดนะ โรนัลโดร่างนี้นะครับหรือว่าเบนเซม่าหรือว่าเลวานนะเดี๋ยวเราไปดู stat ข้างในกันดีกว่าครับอย่างกองหน้าที่พี่ใช้ในการเปิดโหม่งนะครับเนี่ยก็จะเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับเนี่ยดูในเรื่องของการโหม่งตรงนี้ครับ122ครับเนี่ยการกระโดด115ความแข็งแรงในการ เบียดปะทะเนาะอยู่ที่114ครับตอนกระโดดนั่นเองครับก็ถือว่า เลวานก็เป็นคนที่เบียดบอลดีนะครับเบียดเข้าไปโหม่งได้ดีนะครับถึงแม้จะสูงไม่เยอะนะ185เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็มีความสำคัญนะยิ่งสูงยิ่งดีนะครับแต่ว่าบางทีสูงมากไปก็ไม่ดีนะมีตัวหนึ่งที่พี่รีวิวไปนะสูงมากๆเลยครับ2เมตรนะแต่ว่าไม่ค่อยโหม่งอ่ะ มันก็เกี่ยวกับนักฟุตบอลด้วยแหละนะเนี่ยคุณสมบัติของเลวานนะครับเนี่ยมีร่างกายแข็งแกร่งนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่มีลูกโหม่งทรงพลังนะแต่สุดท้ายนะครับเลวานก็ถือว่าเป็นคนที่โหม่งดีมากๆเลยครับมาดูโรนัลโดบ้างครับโรนัลโดครับ เนี่ยโรนัลโดครับเนี่ย โรนัลโดครับเนี่ยการโหม่งอยู่ที่118การกระโดด116ครับความแข็งแรงอยู่ที่101นะครับสูง187เซนติเมตรครับนะ ก็จะเห็นว่าโรนัลโดครับไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของลูกโหม่งทรงพลังเลยนะฮะมาดูเอียรัสบ้างครับเอียรัสนี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการโหม่งนะจะเห็นว่านะครับพี่รีวิวในเรื่องของการโหม่งนะครับเอียรัสเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับพลังการโหม่งของเอียรัสครับอยู่ที่119ครับการกระโดดอยู่ที่105ความแข็งแรงอยู่ที่101นั่นเองครับ สูง180เซนติเมตรอันนี้สูงไม่เยอะนะถือว่าถ้าสายเปิดโหม่งเนี่ยถือว่าเตี้ยเลยล่ะนะครับไม่สูงเลยนะไม่สูงเลยนะฮะ แต่ว่ามีคุณสมบัตินี้ครับลูกโหม่งทรงพลังนะฮะ อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับการหาพื้นที่ด้วยนะการหาพื้นที่การควบคุมตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะฮะตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเช่นกันครับตอเลสนะครับตอเลสนี่มีคุณสมบัติที่ครบครันมากๆเลยครับไม่ว่าจะผิวก็ได้นะครับโหม่งก็ดีนะครับตอเลสนะครับแต่หลังๆมารู้สึกว่าเติมไปโหม่งช้าไปนิดนึงนะฮะตอเลสตรงนี้แหละครับเนี่ยการหาพื้นที่126ครับเนี่ยการโหม่ง114นะครับการกระโดด109ครับความแข็งแรงอยู่ที่100ครับสูง186เซนติเมตรครับคุณสมบัติไม่มีนะครับในเรื่องของลูกโหม่งทรงพลังนะฮะและคนสุดท้ายครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับโนหนึ่งของการเปิดโหม่งนะครับคือพี่ตั้มนะครับโนเนมนั่นเองครับใช้ตัวนี้ในการโหม่งนะครับนอกจากด็อกบาร์แล้วก็จะมีเวิร์คโฮสตัวนี้นะครับในการโหม่งบอลนั่นเองครับ ที่พี่เขาใช้นะครับเนี่ยการหาพื้นที่ก็อยู่ที่105ครับด้วย overall 93นะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ overall ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าการหาพื้นที่ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่การโหม่งอยู่ที่109ครับการกระโดด91ความแข็งแรงอยู่ที่102ครับ สูง 197เซนติเมตรครับในเรื่องของเกมรุกก็ถือว่าเกมรุกเกมรับเนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับเนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยครับลูกโหม่งทรงพลังนะครับจะเห็นว่าคนที่ใช้งานได้ดีที่สุดนะครับคือโนเนมครับถ้าใครเจอโนเนมนะครับเวิร์คโฮสนี่ถือว่าโหม่งดีมากๆเลยนะครับเป็น อย่าให้เขาได้อยู่เดี่ยวๆนะครับไม่งั้นแล้วจะเป็นสกอร์ได้นั่นเองครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไป รีวิวการเปิดโหม่งกันนั่นเองครับ โอเคครับนะครับสังเกตดูดีครับว่าพี่จิ้มนะครับกดจิ้มนะครับ จิ้มไปตรงที่พื้นที่ว่างครับเนี่ยครับ ระบบบอทนะครับระบบ AI ของนักเตะครับก็จะวิ่งเข้าไปหาตำแหน่งพื้นที่ว่างเองครับแล้วก็โหม่งเข้าไปนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็ จิ้มครับ ดูอีกทีครับกดจิ้มไปนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับระบบนักเตะครับ AI นักเตะก็วิ่งเข้ามาหาลูกฟุตบอลครับ อีกทีนะฮะอีกทีนึงครับ ตรงนี้ครับ จิ้มครับ นะครับแล้วเราก็กดโหม่งเองนะครับ อีกทีฮะอีกทีฮะนี่ครับ จิ้มไปตรงพื้นที่ว่างครับนี่ครับ เดี๋ยวนักเตะนะครับหรือว่ากองหน้าของเรานะครับก็จะ สอดเข้าไปโหม่งเองครับ ถ้าระบบ AI ดีนะ นะครับ เลวานนะครับ เนี่ยจิ้มไปครับเนี่ย จิ้มไปตรงที่ที่เราคิดว่าบอลมันจะตกแล้วก็ ผู้เล่นของเราเนี่ยจะสามารถโหม่งได้ครับ อันนี้ล้ำหน้าครับล้ำหน้าไปนิดนึง ลูกนี้ล้ำหน้าครับ นี่ประมาณนี้ครับ อีกทีฮะอีกทีครับ เป็นการคอสบอลจากฝั่งซ้ายครับ อีกทีฮะ นี่ครับจิ้มไปตรงนี้ครับ อาจจะเห็นว่านะครับการเปิดโหม่งนะครับความสำคัญคือการที่เราเข้าใจผู้เล่นนะคือเข้าใจว่า AI ระบบ AI เนี่ยมันจะไปไหนยังไงนะฮะจะต้องสังเกตนะครับว่ากองหน้าเราเนี่ยพร้อมที่จะโหม่งหรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะจิ้มนะเราต้องดูว่ากองหน้าเราพร้อมหรือเปล่าครับถ้าเราไปจิ้มโดยที่กองหน้าไม่พร้อมมันก็ไม่สามารถที่จะโหม่งได้นะครับดังนั้นเนี่ยการฝึกนะครับถือว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะครับคนเปิดบอลนะครับนะกองหน้านะครับมีความสำคัญมากๆเลยนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคือเราต้องเข้าใจระบบ AI ก่อนนะครับก่อนที่เราจะจิ้มไปนะครับไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะจิ้มได้ไม่ใช่นะครับต้องฝึกนะครับต้องผ่านการฝึกเยอะๆนะ อย่างพี่เปิดโหม่งได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดูแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะพี่ต้องฝึกแบบเป็นนานมากๆเลยครับเป็นหลายวันหลายเดือนเลยนะครับเป็นปีเลยนะถึงจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับการที่จะมาบอกว่ามันเป็นบั๊กอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเทคนิคการเข้าทำนะมันมีหลายอย่างนะไม่ใช่ฟุตบอลมันไม่ใช่ว่ามีแค่การหักปั่นนะครับมันสามารถที่จะทำประตูได้มากมายหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการตักบอลนะครับหรือว่าการเปิดโหม่งนะมันสามารถที่จะทำประตูได้หมดแหละนะครับเราอย่าไปคิดแง่ลบนะครับว่าการเปิดโหม่งคือแบบเป็นบั๊กนะจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลโลกนะครับหรือว่า ฟุตบอลสมัยนี้นะครับการเปิดโหม่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไม่งั้นถ้าเปิดโหม่งเป็นเรื่องบั๊กนะครับป่านนี้กรรมการก็คงจะ ไม่ให้เป็นประตูแล้วเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ตามนะครับใครที่ฝึกการเปิดโหม่งได้นะครับพี่ว่าก็ถือว่าได้เพิ่มเขี้ยวเล็บให้เราไปเพิ่มนั่นเองครับสำหรับ EP นี้ก็หมดแค่นี้แล้วกันนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ